ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
นี่คือถ่ายใช่ไหม
ถ้าสี่เหลี่ยมคือกำลังถ่ายอยู่
อืม
ถ้ากดสี่เหลี่ยมอีกรอบนึงมันก็จะหยุด
อ๋อ
อ่า โอ้ย อ้อคุณยายเอ้าทำไมไม่ถ่ายรูปเพื่อนลูก
ลืม <laughs> ไม่เป็นไรได้ตัดออก เอาพูดสิ
หันมา
พูดสิลูกว่า
เดี๋ยวถามทีหลัง หันมาถ่ายรูปคนอื่นโอ้ย ค่ะ
ตลกเนาะชีวิตตามถ่ายดารา
ดารานะ
ดาราน้อยดาราใจใจยาย
คุณยายต้องสอนหนูซ่อม ไอ้นี้หน่อยนะ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้
เย็บ
ไอ้ กระดุม
ค่ะ เอามาเลยเดี๋ยวจะเย็บให้
หนูทำไม่เป็น
สกูตเตอร์เวลาหนูไปโรงเรียนมีที่เก็บไหมล่ะลูก
หนูก็เข้าไปในหอเลย
อืม
มันใหญ่อยู่เอาไว้ข้างๆ